แม่นหยังแป้งแม่นหยังเบิ่งเบิ่งพุ่นพุ่นโอ้ยเบิ่งเอาเบิ่งเบิ่งพี่ทองไปหาแม่พิมพ์บุ้ยบุ้ยบุ้ยเพิ่น เฮ้ย โอ้ยแม่แป้งเพิ่นเครียดค่ะไปแล้วไปแล้วเพิ่นสิไปหาแล้วย่านพ่อทองไปหาแม่พิมพ์อีก
ถอยเอามาเดียวพอลูก
เป้าถอย สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่องพี่ทองคำน้องดาวเรืองนะคะ ดูจันเจ้าทำอะไร
จันเจ้ามันอยากหรอก
เออ
ล่ำบ้องอย่างเงา
แล้วจันเจ้าทำอะไรนะ เพราะว่าจันเจ้าบอกว่า จะไปก็ไม่ไปสักที ไม่รู้ยืนรออะไร เจ้าบอกว่านอนเล่นดีกว่า โอ้พนอ้อยไปไหวพ่อเพิ่น มันยานพ่อเพิ่นบ่ได้กินอ้อยน้ำ เอาอ้อยจากแม่แป้งไป
ลำใหญ่กว่าอ้อยก็ได้นะเงา
ไว้ให้พ่อกินด้วยโน่นโน่นเอ้ยโอ้ยต่ำ <laughs> โอ้ยเจ้าเอ้ย
บ่เนาะบัดนี้
สิไปน้ำผู้ใดเจ้าสิไปน้ำผู้ใด หืม เอาสิไปน้ำพ่อสิไปน้ำพี่ดาวสิไปน้ำแม่แป้ง เอาครอบครัวหันษานะคะ เดินออกกำลังกายค่ะ เดินออกกำลังกาย <laughs> บ่เลยเจ้าบอกว่าบ่สนตอนนี้ เจ้าย่างก่อน
เจ้ามันเห็นคนย่างขนาดอะไรเด้อมันย่างเร็วแต่เด้อ
เจ้าบอกว่าเป็นพี่ฟ้าแล้วเด้อต้องออกก่อน ต้องออกก่อน ย่างอยู่แต่ว่าเอาไปมุดไปหลังแล้วไปถาพ่อแล้ว
ไปทางไหน
ไปถาพ่อไปถาพี่แล้ว บ่ได้ช่วยด้วยดอกเนาะเจ้าเนาะ ตอนนี้เราเดินออกกำลังกายตอนเย็นๆดูพระอาทิตย์กำลังจะนี่นะคะเนาะ
โอ้ย
เอาลูกพ่อเนาะ ถอดแบบพ่อมาเต็มๆ
โอ้ย
โอ้ยครับเบิ้งเบิ้งดันมาอย่างเดียวเลย เอาเจ้าบอกว่าฝ้าวมาเร็ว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  มาเร็ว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  ไปไปไป มามามาฝ้าวไปส่งพ่อแล้วเร็วเร็วเร็ว มาเร็ว
โอ้ย
เอาให้อยู่เด้อมันพ่อใหญ่ดำ
ลบไปเร็วโลด คนอยู่ข้างหน้ารถไปเร็วโลด
ถาพ่อทองนำแน่
ไปแป้ง
ถาพ่อทองนะเจ้าเอ้ย พอย่างนำจะได้สิย่างไวแท้
มันคือ
จำเอาจำเอาเลยแท้ ฮะ บ่สนบ่สนเจ้าบอกว่าย่างแล้วบ่สน
ไป
บ่ต้องเอิ้นเจ้าดอก โอ้ยจ้อยจะได้สร้างอวดตุปุอยู่เนาะเจ้า เอ้ยโอ้ยพุ่น บ่ได้สนใจผู้ใดเลย จำเอาจำเอา พอทองย่างให้ท่านหนูเด้อว่าซั่น
ไปแป้ง
ย่านเขาลักกินอ้อยเจ้าของเนาะ อุ้ยเล่นแล้วเอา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 เอ้ย หายพีได้หายพี
เอา
หายพี่ดาว เห็นยางอยู่ว่าหันเองคือไปทางพุ่นได้วะ
ไป ไปจะพุ่นวนมาจะขึ้น วนไปจะขึ้น
ไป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  ไปไป พอสิมาฮอดแล้วได้อนั่น พอโตมาฮอดแล้ว ต้องย่างให้พ่อเบิ่ง ว่าพ่อนางเก่งเด้อ
ไป ไปแล้ว ฉันเจ้าเตะกล้องเด้อ
แม่นหยังแป้งแม่นหยังบ่ต้องเอิ้นบ่ต้องเอิ้น ผู้บ่าวเขาก็ย่างมานำอยู่
กินอ้อยหมดแล้วเด้เอิ้น
โอ้เอิ้นหาหญ้าติ
เราไปหาแล้วเนาะ
โอ้ ตะกี้อัน ถ้ามีของกินเลยบ่กล้าเอิ้น พูนพูนพูน มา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 ว่าซั่น
ไป
พี่ทองมามา มาย่างใกล้ๆกันนี่ว่าซั่น เจ้าอย่าฟ้าว
เราก็เอิ้นเด็กชายจิกมานำบ่ เด็กชายเลือมาวะ ฮะ
ตัดหญ้าลอยไปตัดหญ้าผู้เดียว
เอามาใส่ดอก
ลอยไปตัดหญ้าผู้เดียวเสียยัง
เอามาใส่จะไปใส่
เฮ้ย
หน่วยก่อนเจ้าจะได้ใส่อยู่
โอ้ยลูกข่อยก็โอ้ยโอ้ย โอ้ย หืม
โอ้ย
เออเออฝ่าวฝ่าวฝ่าวฮอดบ้านพ่อละสิแวะบ่ ฮะฮอดบ้านพ่อทองแล้วเด้ แวะบ้านพ่อทองบ่ ฮะ แวะบ้านพ่อทองบ่นี่ฮอดแล้วเด้นี่
โอ้ย
อู้ ทำไมตอนไปมีสี่ตอนขากลับมาได้เพิ่มมาอีกหนึ่ง ไปเก็บมาแต่ทางใดนี่ โอ้ คือไปเก็บง่ายเก็บได้แท้ โอ้ไปเก็บมาแต่ทางร้านค้า โอ้มือหลังพ่อไปเก็บอีกอยู่
บ่ทันหมู่ดอกขามบ่ค่อยดี มันหนักมาก
เออ
มันหนัก มันหนัก
เจ้าของสร้างเพิ่นให้ติเจ้าของเพิ่นมาคุ้มบ่
มะที่40คน
เจ้าของเพิ่นมาคุ้มน้ำก็เลยบ่กล้านี่ โอ้ยจะได้คือไปรี่อยู่จังสั้นบานนี่ ดู ไปสี่ได้กลับมาห้า ไปรี่อยู่ตาข้างหลังหมูบ่กล้าออกมาจันเจ้าบ่ให้ออกมา
ไปตัวไปบอกลงมายังอีก
เออจันเจ้าบอกว่าอัน บ่ให้มาหาดอกว่าสั่น
เยอะแยะล่วงบ่
พ่อกับแม่เพิ่นสิจูจีกันไปน้ำกัน พ่อแม่ลูกเพิ่นยัง ออกนาทิลี่ทิลี่เลย
เจ้าสกปรกไปที่เลยดี
บ่ได้สกปรกที่ไหนเนาะหล่ะเนาะ บ่ จันเจ้าบอกว่า มันฮ้อนมันฮ้อนต้องอาบไปจังซี่ล่ะ
รักพญายเติงอย่างที่ว่างบ่ล่าง
เจ้ามาล่าง
จันเจ้าบอกว่ามันฮ้อนอาบขี้ต้มไว้สิล่ะไม่อัน
อาบมันฮ้อนสมควรที่อาบน้ำให้สร้าง
เนาะ เอาตอนนี้กะสิไปทางใดอีกนี่
ไปทางไหน
ไปโลดไปใส่ไปโลดไปหาล่วงไปโลด
โอ้
หาลวง
ไกลแล้ว เอา ตอนนี้ก็ไป เดินทาง เข้าไปบุกบ้านชายเลิฟแล้ว <laughs> ไปแล้วค่ะไปแล้วเรียงกัน จะไปบุกบ้านชายเลิฟไม่รู้ว่าเจ้าของเขาอยู่บ้านหรือเปล่า
ว่าจะตัดหญ้า
สิไปแก่ชายเลิบยางไปเป็นหมู่ค่ะ
เลิกเอ้ย
เพราะว่าบ่ได้ครบทีม
มีน้ำกินบ่
ตอนนั้นเย็นกินแน่ แบกมาตะไกล
ก็มิดที่ดีเถอะ มันพายุบ้านดอก
โอ้ยบ่มีคนอยู่บ้านบ่มีคนอยู่บ้าน โอ้นึกว่าบ่มีเจ้าของคนอยู่บ้าน อู้อู้อู้เจ้าอู้เจ้า โอ้ยพอแล้วก็ไผเพิ่น พัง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  โอ้ยทีมงานมาอันมานี่พังหมดเลย แมน
มากินน้ำ
น้ำเย็นกินบ่
เพิ่นว่าเพิ่นย่างเมื่อยว่าสั่นเพิ่นเลยมาเยี่ยมมายามเพิ่นอยากกินน้ำเย็นๆแมน
เอา
โอ้เบิ่ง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 พุ่นพุ่นโอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่ทองไปหาแม่พิมพ์อุ้ยอุ้ยอุ้ยเพิ่น เฮ้ย อาเลิฟอยู่หัน
นี่มันยังไม่ทราบเลยจับหาหาอะไรตัว
อุ้ยอุ้ยเพิ่นก็ดีใจอุ้ยเพิ่นดีใจพี่ทองมาหาแน่แน่
เขาจะกินน้ำมานานเขาไม่ได้กินน้ำนี่
พอดีใจค่ะดีใจอู้แม่พิมพ์พอดีใจ โอ้ยผู้บ่าวมาหาฮอนเฮียนว่าสั่น ผู้บ่าวมาแต่ไสน้อ
เขาว่าเขาจะกินน้ำฟ้องเขาไม่ได้กินน้ำนี่
ผู้บ่าวยางมาแต่ไส
หาเพื่อว่ามามีคนเป็นหมู่ว่าคนเรียกมา
หาแล้วเข้าไปแล้วไปแล้ว คุณ
ว่าได้ไปหามาแล้วพุ่นที่
พี่เจ้าก็อยู่พี่ เจ้าเขามาน้ำเขาบ่ได้ อุ้ยอุ้ยพุ่นเพิ่นเครียดเพิ่นเครียดเพิ่นเครียด
แม่เครียดบ่
เพิ่นเครียด แม่แป้งเพิ่นเครียด แม่นว่าพี่ทองก็ไปหาแม่พิมพ์มึงเพิ่นเครียด แม่น อุ้ยแม่แป้งเพิ่นเครียดค่ะไปแล้วไปแล้วเพิ่นสิไปหาแล้วย่านพ่อทองไปหาแม่พิมพ์อีก
เอามาเดี๋ยวพ่อลูก
เป้าถอยไปแล้ว โอ้มวนกรุ๊ปเลย สำหรับคลิปนี้เราก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องพี่ทองคำน้องดาวเรืองด้วยนะคะรักพี่ทองคำน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆฝากพี่ทองคำและน้องดาวเรืองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ